สวัสดีครับกลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ คำแนะนำมักจะมีสองขั้วเสมอ พระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่12ข้อ1-19เรโหโบอัมกษัตริย์องค์ใหม่เผชิญกับสถานการณ์ที่จะต้องเลือก ประชาชนอิสราเอลนำเยโรโบอัมเข้ามาทูลพระราชาว่า พระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่12ข้อ4พระราชบิดาของฝ่าพระบาทได้ทำให้แอกของพวกข้าพระบาทหนักนักเพราะฉะนั้นบัดนี้ขอฝ่าพระบาททรงลดงานหนักของพระราชบิดาของฝ่าพระบาทและทำให้แอกหนักของพระองค์ที่อยู่เหนือพวกข้าพระบาทเบาลงและพวกข้าพระบาทจะปรนนิบัติฝ่าพระบาท พี่น้องครับเรโหโบอัมก็ขอเวลา3วัน ในระหว่างนั้นเขาไปขอคำปรึกษาจากผู้อาวุโสและคนรุ่นราวคราวเดียวกัน คำปรึกษาแบ่งเป็นสองฝ่ายชัดเจนคำแนะนำของผู้อาวุโสในพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่12ข้อ7เขาทั้งหลายทูลพระองค์ว่า ถ้าฝ่าพระบาทจะทรงเป็นผู้รับใช้ประชาชนนี้ในวันนี้และปรนนิบัติพวกเขา และตรัสคำตอบที่ดีแก่พวกเขาเขาทั้งหลายจะเป็นผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทตลอดไป ประชาชนจะซื่อสัตย์รับใช้พระราชาต่อไปหากให้คำตอบที่ดีแก่พวกเขาหมายถึงลดงานให้เบาลง แต่เรโหโบอัมปฏิเสธคำปรึกษานี้เพราะหันไปฟังคนรุ่นราวคราวเดียวกันคำปรึกษาของพวกเขาอยู่ในพระธรรมหนึ่งกษัตริย์บทที่12ข้อ11พระราชบิดาของเราได้วางแอกหนักบนพวกท่านส่วนเราก็จะเพิ่มภาระบนแอกของท่านทั้งหลายอีก พระราชบิดาของเราตีสอนท่านทั้งหลายด้วยแส้แต่เราจะตีสอนท่านด้วยแมงป่อง คำปรึกษาของคนหนุ่มคือให้ตอบประชาชนด้วยท่าทีที่แข็งกร้าวแอกของพ่อเราก็เบากว่าของเราพ่อตีด้วยแส้เราจะตีด้วยแมงป่องคือนำเสนอว่าให้ใช้กำลังให้ทำงานหนักกว่าเดิมเพื่อให้เกรงกลัวและผลที่ออกมาปรากฏอยู่ในพระธรรมหนึ่งกษัตริย์บทที่12ข้อ19อิสราเอลจึงกบฏต่อราชวงศ์ของดาวิดจนถึงทุกวันนี้ พี่น้องครับประชาชนทิ้งราชวงศ์ของดาวิด ขอให้เรื่องนี้จะเป็นบทเรียนที่เราจะเลือกความเมตตาก่อนการใช้อำนาจบังคับข่มขู่เพราะนี่คือพระทัยของพระเจ้า พระเจ้าตรัสไว้หลายครั้งนะครับว่าพระเจ้าประสงค์ความเมตตามากกว่าเครื่องบูชา ขอให้เราใช้อำนาจที่เรามีด้วยความรักความเมตตาซึ่งเป็นแบบเดียวกับที่เราได้รับมาจากพระเจ้าผู้ทรงรักพี่น้องครับขอให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เต็มด้วยพระเมตตาคุณ เราขอบพระคุณพระองค์ที่ได้รับความเมตตาจากพระองค์อย่างเหลือล้น เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ประทานคำปรึกษาที่มั่นคงให้กับเราคือพระวิญญาณของพระองค์และพระเจ้าของพระองค์ขอทรงโปรดนำให้หัวใจของเราจะมีความเมตตาเหมือนที่พระองค์มีให้กับเรา ขอทรงโปรดนำให้เราจะยอมรับคำปรึกษาที่ดีจากถ้อยคำของพระองค์และจากผู้คนที่รอบตัวเรา ขอพระวิญญาณของพระองค์จะนำให้เราเต็มด้วยความรักและยอมจำนนต่อพระองค์แม้สิ่งที่เรารับมานั้นจะไม่ตรงกับใจเราแต่ให้เราเชื่อว่าทุกสิ่งที่มาจากพระองค์จะเป็นผลดีที่สุดกับทุกคนที่รักพระองค์และขอทรงโปรดเมตตาที่จะระมัดระวังคำพูดของเราท่าทีของเราที่เราจะรอบคอบในการพูดและสำแดงความรักของพระองค์กับผู้คนทุกคนที่รอบตัวเราขอทรงโปรดเมตตาด้วยพระองค์เจ้าค่ะอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ